ทักทายสบายดียามเช้าๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้ฝนตกแล้วเนาะ ตกเมื่อคืนนี่แต่ตอนนี้ก็ยังตกอยู่พี่น้อง
โอ้อืม
แนมลงไปทางหนองน้ำเต็มหนองขาวมากๆอยู่พี่น้อง หลังจากที่จมไปเมื่อวานนี่ว่าฝนบ่ตกน้ำแห้งหมดแล้วเนาะ เมื่อคืนนี่ก็ได้ตกแล้วตกแห้งควันกุ้มๆพี่น้องเอ้ย น้ำในไหนาน่าจะเต็มมากๆอยู่จังไดจังสิไปหาลงหล่อพุ่นพี่น้อง ทางนี้ก็ <laughs> น้องมิวเพิ่นก็ตื่นแต่ดึกๆตื่นแต่เฮิงแล้วป้า
เอ้ย โอ้โหโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย
คือไห้แท้
แนวใด อยากกินนมบ่
อยากนอนบ่จักอยากนอนก็ไห้นะเพิ่น ให้พ่อเพิ่นอุ้มท่าเนาะข้อยก็ตื่นมาหาต้มน้ำร้อน
โอ้
น้ำหยังไว้หั้นแหละพี่น้อง
บายดีเด้อพี่น้อง แนวใดแนวใด
คือไห้แท้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เขียดฮ้องแซวๆ อันแถวนาโน้นนี่ก็ยังบ่มีน้ำคือเก่าหั้นแหละ อันนี้คำบ่อลิรอบ่มีน้ำเนาะ เบิ่งนะพี่น้อง ครึ้มครึ้ม ดินสุ่มอยู่ค่ะแต่ว่าน้ำมันบ่หง ตะกร้า ตะกร้ามีน้ำอยู่เล็กน้อย โอ้มีอยู่ นั่นเลยมีอยู่บางอัน ใกล้สิได้ดำนาแล้วจักมื้อใดสิได้ดำนาพี่น้อง ให้นี่มีน้ำลายให้ อันนาโนน ตกมาเขียดห้องแซวๆเขาเขียดไข่ใส่แถวนาโน้นนี่เขาพ่นปะลายมืออีกน้ำแห้งนี่ก็ตายอีกแล้วละห่วง ทางนั้นก็มีอยู่ พาพี่น้องเลาะชมบรรยากาศหลังฝนตกเนาะ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาคือเก่าพี่น้องเอ้ย น้ำเขาก็บกไป เขาก็บกไปสองสามมื้อฝนตกมาใส่ คือจะตกอีกอยู่ได้พี่น้อง ตกเมื่อคืน เมื่อคืนก็บ่เมื่อคืนปานใดแหละเนาะ จักตอนจักโมงก็บ่รู้ ใกล้สิแจ้งหั้นแหละ พะเหลื่อมพะดังแตกปึ้งปังปึ้งปัง น้องมิวเพิ่นก็นอนบ่ได้เด้อเพิ่นตกใจพี่น้องสะดุ้งพา พาห้องเนาะ เพิ่นนอนอยู่สะดุ้งสะดุ้ง โทรศัพท์ก็ปิดเครื่องอยู่เวลาจักโมงแล้วก็บ่รู้พี่น้องเอ้ย ตอนฝนตก น่านตะกร้ามีน้ำแล้วบัดนี้กล้างามงาม พอดีลกส่ำนี้ อ้าโต ส่ำนี้พอดีลกพล่อยๆแปะแปะ แถวนี้วานนี่น้ำแห้งเบิดบัดนี้น้ำลงมาเติมใหม่เลย เขียดอันมันฮ้องแซวๆนี่ถ้าคนย่างไป ใกล้ๆมันก็เซาฮ้อง เขียดฮ้องแซวๆพี่น้องอบแอบอบแอบ ก้าพอดีดำนาแล้วพี่น้องเอ้ย แต่หัดเพิ่นจักมือใดยามใดเพิ่นสิดำเนาะ ดำนาก็แม่นสิว่าสิดำซี้ซั่วเลยเด้อพี่น้อง หามือ มือใดลงนา ปักเข้าตะแหกไว้เนาะ โอ้ มันตะเขียดตะแอก เขียดตะแอกเขียดทรายบ้านเขาเอิ้นเนาะ ก้าค่ะพอดีลก มีน้ำอันนี้แถวนี้แห้งบ่เลยลงมาเติมใหม่เลยน้ำ ช่วงนี้ก็สิอยู่แต่ไร่แต่นาก็อย่าพาเบื่อเด้อพี่น้องเอ้ย มีพี่น้องบางคนก็ถามว่ายามนาเป็นหยังต้องนอนนา ทางก็บ่ดี เวลาเราเที่ยวไปเที่ยวมาเราเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมันก็สายอีกเพื่อมาฮอดเนาะ อยู่นาไคแหน่ง่ายๆพี่น้อง ทางก็บ่ค่อยดีแหน่ บ่ค่อยดีก็บ่ว่ามันมีห้วยเนาะ แล้วฝนตกแห้งๆน้ำเต็มห้วยก็ไปบ่ได้มาบ่ได้ อยู่นาแหละดีที่สุดแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วข้าวแล้วน้ำก็จั่งฮุบเข้าไปบัดเดียวเนาะ แล้วก็บางคนเพิ่นก็เว้าว่า คือบ่ไปถ่ายทางอื่นให้เบิ่งแหน่ คืออยู่แต่ถ่ายแต่อยู่ไร่อยู่นาก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเพราะว่า ก็จักสิไปไสเนาะมันก็บ่ว่างไปหั้นแหละ อยู่ อยู่ไร่อยู่นานี่แหละยามนี่ก็ได้พี่น้องแล้วก็ เบิ่งลูกแน่หั้นแหละ ก็บ่ว่างไปทางอื่นหั้นแหละ ก็ มีแต่คลิปอยู่ไร่อยู่นาคลิปบ้านๆเด้อพี่น้องเอ้ย ต้องขอโทษขออภัยหลายเด้อผิดพลาดประการใดก็ได้เนาะ สิมาจอบเฮ็ดบดอันนี้พี่น้องหั้นเด้ใหญ่เลย เฮ็ดบดบ่อนข่อยเก็บวานนี่เห็นยังดอกน้อยมันสามสี่ดอก มื้อนี้ฝนตกใส่เพิ่นใหญ่ไวใหญ่ไววานนี่แน่ๆเลย บ่อนข่อยเก็บวานนี่นะคันนา นี่โอ้ตกกำลังอ่อนคักเลยนี่ อ่อนเลยพี่น้องฝนตกใส่เพิ่นเพิ่นผึ่งไว้เนาะ นี่ สุบกินเด้ วานนี่ข่อยเอาไปก็บ่ฮู้ว่าซุมเพิ่นเฮ็ดแนวใดกินเนาะ แกงบ่หรือซุปข่อยก็บ่ได้ถามเพิ่น ฝนตกใส่ขี้ดินพงใส่พี่น้อง ดอกน้อยก็ขึ้นไม้ก็มีอยู่ ไม้ร้อนๆก็ยังออกเนาะอันนี้เป็นไม้จิกพ่อเพิ่นเอามาทิ่มใส่คันไว้ นี่พี่น้องดอกน้อยมัน โอ้ นี่เด้นี่มื้ออื่นยังเก็บได้อีกเด้นี่หลายดอกอยู่ พี่ดอกนี้ใหญ่เติบเลย แต่ก็เก็บดอกดอกเนาะว่ามันใหญ่ ในนี่เป็นทางน้ำเบิด กี่ซ้ายอันนี้เข้าบ่ได้งามเลยก็แหลดอยู่ แล้วก็แต่ละปีหาเห็นว่ามันแดด แดดแล้วก็ดำพากันดำ พอดำแล้วแต่ละปีหาน้ำสู่ไปเบิด มันเป็นทางน้ำเนาะในใจเพิ่นก็เฮ็ดห้องเมืองเว้นพู้นแหละ ดินนี่มันเป็นดินมักหินดินแข็งแท้พี่น้อง พู้เว้นลงห้วยพู้ เลาะเมื่อก่อนพี่น้อง ตะกร้าแถวนี้มีน้ำค่ะนี่ คือสีบดบดมือมื้อนี้เนาะ คือสิบ่เห็นแดดดอก โอ้ สมัยเพิ่นเขียวงามคักกานี่ กระเจียว ยังไคเนาะฝนตกเลย แต่บิดคิดว่าโอ้ยจักยามใดฝนสิตก คิดว่าสิเฮิงกว่านี้ ได้เวลาออกจากคอกละ ตามหลังกันยากยาก หัดบ่มีไผว่างไปเลี้ยงเพิ่นเนาะลงไปเลี้ยงแคมนาคือบ่จอนเลี้ยงมื้อนะ เลี้ยงมื้อเดียวนั่นแหละก็ เล็บได้อ้อยเหียนอีกแล้วพี่น้องพอบ่ว่าง บ่จอนกับพ่อเพิ่นก็สิพากัน เฮ็ดหัวแถวเข้าหน้ายอดหั้นแหละหัวมันก็หักกะเพไปละ หัวมันก็อยากลงเนาะเพอหญ้ามันหลายอยู่แถวแคมนา ก็เสียดายบ่มีคนว่าง ข้อยก็ ยากลูกถ้าบ่ยากลูกก็อยากไปเลี้ยงอยู่หญ้าบ่ได้อึดแถวนี้หญ้ามันเหี่ยน โอ้ ประตูทางเข้าอยู่พู้นเพิ่นเลยอยากเข้างัวก็ได้ เฮ้ยพี่น้อง ฟ้ามืดครึ้มปกคลุมไปทั่วทีปเลยมื้อนี้ โอ้ สงสัยสิตกอีกอยู่ดอกมื้อนี้ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพบพ้อคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง